ผมขอถามพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ออกมาพูดว่าที่สามารถคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถึง 4,500 เขต อบต. ทั่วประเทศมี 5,300 คุณชนะไป 4,500 ผมก็สงสัยว่าคราวนี้มีการใช้เงินในการซื้อเสียงอย่างมโหฬาร ใช้เงินซื้อเสียงอย่างไม่ต้องเกรงใจใคร ไม่เกรงใจ กกต. เลย ไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่และ กกต. ไม่สามารถที่จะไปจัดการเรื่องนี้ได้ เพราะมีคนตัวโตๆ อยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่ คุณรู้ไหม มี สว. คนหนึ่งออกมาพูดกลางสภาว่าคราวนี้มีการซื้อเสียงทุจริต ใช้เงินมหาศาลในการซื้อตำแหน่งไปจ่ายชาวบ้าน เป็นการสร้างความแตกแยกในหมู่บ้านอย่างมากมายเลยทีเดียว พี่น้องกัน ญาติกัน หัวคะแนน ซึ่งคนในหมู่บ้านไม่สามารถที่จะมองหน้ากันได้ ฝ่ายชนะกับฝ่ายแพ้ไม่สามารถที่จะมองหน้า ไม่สามารถกินข้าวร่วมโต๊ะกันได้อีกแล้ว นี่คือการสร้างความแตกแยกในสังคมไทย ซื้อเสียงกันอย่างมโหฬาร อย่างอึกทึกครึกโครมยังไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ดังนั้นใครที่ให้เงินซื้อเสียง คนเอาเงินไปซื้อเสียง และคนที่รับเงินในการซื้อเสียงคราวนี้ อุบาทว์ชาติเลว ชาติชั่วที่สุด ขอประณาม